วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลานาบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดกันนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคน มาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทาน ฟังธรรมส นใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นบนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบประหยัดมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามะ ภริตวานะเมตังสะเมตตาภาทันตา อาวิขิตาจิตตาปริตตังภนันตุ อาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสไปปล่อยปู ทั้งหมด308ตัว เป็นเงินทั้งหมด 28,000 นะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพอดีกระทันหันไม่ได้แพลนอ่ะ ทีนี้มีโยมถามอาจารย์ไม่ปล่อยปูเหรอ นั่งอยู่นะอาจารย์ก็เลยอ่ะปล่อยก็ปล่อยเพราะพอดีมีปัจจัยอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี้ย กระบือตัวที่เราตอนแรกเราจะปล่อยตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเสร็จแล้วเขาเป็นไอ้รอยแผลเป็น อะไรเนี่ยปากเท้าเปื่อยตอนนี้ก็